สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Edward หนอนสเปรย์แสงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่หลายคนนะครับ ออกมาช่วงแรกก็ถือว่าใช้กันเยอะมากๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็เหมือนจะตก meta ไปนะครับ ว่าทำไมนะครับมันตก meta ไปจริงๆเลยว่ามันยังใช้งานดีนะครับ ก็จะเอามาลอง ทดสอบกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถนะครับเป็นการยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับ แล้วก็ ห้ามใช้ทักษะนะครับเป็น skill ใบ้นะครับ แล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรูลงนะครับ 30% นะครับ อันนี้ก็ ถ้าใส่เกียร์โดนมันจะดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ skill ที่2นะครับเป็น เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 300% นะครับ เพิ่มค่าความเสียหาย critical นะครับ 400% แล้วก็ เพิ่มความแม่นยำ 30% นะครับ ก็คือ มันเอามา buff ให้พรรคพวกนะครับ จุดเด่นก็คือเน้น ตีทั่วไปเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันจะแรง มากๆนะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ให้นะครับ แสดงความเสียหายนะครับในประเภทสายพลังนะครับ สายพลังที่ยืนตรงหน้านะครับ จะตีโดนตีแม่นนะครับ เราจะตีแม่นง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ พลังป้องกันนะครับ ก็ มีโอกาสที่ จะทำให้นะครับการป้องกันของศัตรูนะครับ ประเภทพลังนะไม่มีผลก็คือ กัน damage แบบเพียวๆนะครับ แบบเลือดเพียวๆนะครับ ไม่สามารถใช้ อย่างอื่นกันได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ damage มีอยู่ประมาณ 5 ล้านนะครับ ก็จะเอาไปลองนะครับ ลองกับบอทดูก่อนนะครับว่าจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตีตัวเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก มาลองทดสอบกันง่ายๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับ ถ้า skill แรกโดนนะครับ ใช่ไหมนะครับ ตีนะครับทั่วไปนะครับ นี่นะครับใบนะครับ ต้องเอาตัวมากันนะครับ นี่นะครับ buff ตีนะครับ เอามากันอีกตัวนะครับ นี่นะครับ นี่เรามี3ตัวนะครับ skill ที่ใบ้นะครับระยะมันไม่ไกลมากนะครับนี่ ที่ปกตินะครับนี่ครับคลิคลิคลินะครับ ยังเอาไม่ลงนะครับปกติ ตัวอื่นนะครับ skill เดียวทีเดียวแตกนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ คือ ไม่ได้นะครับ ได้แค่ skill ใบ้นะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ครับดู กว่าจะเอาลงได้นะครับนี่ครับดู มันจะตายไหม กว่าจะเอาหนอนสเปรย์จะยิงเข้าตายได้นะครับแต่มีข้อดีอย่างเดียวคือ ตีไกลนะครับ แค่นี้นะครับมันตีไกลมาก ระยะใบ ไม่ได้กว้างมากนะครับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็คือ มัน damage มันเบานะครับ ทั้งที่ของผมนะครับ damage 5 ล้านนะครับก็ไม่มีอะไรนะมันบวกอะไรไปเยอะแยะนะครับแต่ว่า มันยังไม่ค่อยแรงนะครับเดี๋ยวเอาไปลอง กับ ตัว collabo นะครับจะเป็น อาควานะครับ ดูว่ามันจะ ทะลุได้ดีขนาดไหนนะครับมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเซตก่อน จัดไป อาควา ก็มีอะไรมากนะครับปล่อยตัวชนออกมานะครับมาดวนแต่ต้อง มาอีกตัวหนึ่งนะครับเจออาควานะครับอาควาไม่มี damage นะครับนี่ครับ จะใบ้น้องได้ไหม นี่นะครับ ติดใบพอได้นะครับแต่ว่า ปล่อยตัวชนออกมาให้หมด ปล่อยตัวชนออกมาตัวธรรมดาบ้านๆนี่แหละครับ ตัวนั้นไม่น่าปล่อยมาเลย นี่นะครับใบก็ เห็นน้อง มา ไกลกันหน่อยดูนะครับอมตะ นี่ติดนะครับติดนะครับ น้องเป็นอมตะก็ ทำให้น้องหมดอมตะได้นะครับเนี่ย ทะลุอมตะได้นะครับ ดู ใช้ได้นะครับนี่ นี่นะครับน้องติดนะครับน้องติด skill นะครับ ติด skill ใบนะครับนี่ครับ ใบติดนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับก็คือ skill ใบจะติดแต่ว่า นี่นะครับ ใช้งานตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่สายโจมตีนะครับเป็นสาย support นะครับ ป่วนๆมากกว่านะครับนี่ดูนะครับ damage ไม่ค่อยแรงนะครับนี่ครับปล่อยไปนะครับ 2-3 ทียังไม่เป็นไร ทั้งที่ตัวเองนะครับก็มี buff นะครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปแบบคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเป็นเรื่อง damage นะครับมัน ไม่ได้นะครับ skill ตรงนี้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill ยกเลิกอมตะนะครับใบศัตรู ตรงนี้นะครับใช้งานได้นะครับ skill แรกนะครับ skill นี้ ใช้งานดีนะครับแต่ว่า อีก skill นี้นะครับ ถึงแม้มันจะมี buff นะครับ buff พลังโจมตีนะครับ 300% มี cri อีก 400% นะครับ แต่ก็คือมันเอาไว้ buff ให้ตัวอื่นนะครับ ตัวของมันเองนะครับทำ damage ไม่ค่อยได้นะครับ ปกตินี่นะครับฝั่งนั้นนะครับเป็นสายพลังด้วยนะครับแต่ว่ามันเจาะไม่ได้โดยซ้ำนะครับ ปกติถ้าพลังขนาดนี้นะครับน่าจะเจาะได้นะครับ นี่ผมใส่โจมตีเยอะขนาดนี้ยังเจาะไม่เข้านะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเอามาป่วนได้นะครับ เอาใบศัตรูพวกนั้นใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะหวัง damage จากตัวมันไม่ได้นะครับแต่ มันยังมี skill buff นะครับเป็น skill buff เพื่อนนะครับตัวมันเองก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ คือมันไม่แรงเหมือนก่อนนะครับ มัน buff ทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นนะครับก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นสาย sup นะครับต้องเปลี่ยนเกียร์นิดหน่อยนะครับ ทำให้มันปล่อยตัวเร็วนะครับแล้วก็ เกียร์อาวุธนะครับ เป็นโจมตีโดนแน่นอนน่าจะพอใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะรีวิวนะครับสำหรับ edward หนอนสเปรย์แสงนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ